แลนน้ำสอดขาควัน
สวัสดีค่ะ
เบิ่ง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 
คุณน่ะ
ซ้ำนี่จับเน็บหูไปเลย
เอ้ย เปิดคลิปนะคะ เปิดคลิปด้วยการแบกไม้พี่น้องเอ้ยคือสิบ่แม่นเรื่องง่ายดอก
คือจะได้เพิ่งคู่ปตาเลยเบิ่งส่ง
บ่แน่
แถวนี้นี่แม่นบัดเลยแถวนี้
พุ่นน่ะ พี่น้องเอ้ย เพิ่นกะคือว่าล่ะเนาะเพิ่นว่าปีที่แล้วเพิ่นเกี่ยวได้เนาะปีนี้เพิ่นก็สิมาลงเกี่ยวให้พ่อเฒ่านะ พ่อเฒ่าก็บ่อยู่บัดนี้ เฮ็ดนาไว้แล้วก็หนีไปนอกบัดนี้ไคแน่ตัวมีข้าวให้เกี่ยวอยู่ สิได้พึ่งคูโบต้าอาข้อยอีกคือเก่าหั่นล่ะเอ้ย ว่าสิล้างรถจอดนะคะสิมาเกี่ยวให้มาเกี่ยวนาเจ้าของ เป็น ไร่สุดท้ายแล้วก็สิล้างจอดค่ะ แต่ว่ามันไม่ง่ายค่ะ มันบ่ง่ายแบบนั้นนะคะ สิได้โทรเอิ้นคูโบต้าสาวบีมพี่น้องเอ้ย โทรเอิ้นคูโบต้าอาข่อยมาเกี่ยวแล้วนี่เบิ่งทรงแล้วเสี่ยเบียร์คือสิบ่รอดดอก เพิ่นสูนหลายเพิ่นว่าให้บอกพ่อเฒ่าว่าสิขุดดินไปขายพ่อเฒ่ากลับมาให้เลี้ยงแขนะคะ จระเข้ <laughs> โอ้แม่นจระเข้ เพิ่นว่าเพิ่นสิขุดดินพ่อเฒ่าไปขายกลับมาให้พ่อเฒ่าเลี้ยงจระเข้ค่ะบ่ต้องเฮ็ดดอกนาเพิ่นว่า ใส่ไม้รอบที่3ค่ะ เจ๊เบียร์หาคอนเทนต์ให้เมียถ่ายดีดีนะคะ
เอาใบให้เลยใบไหน เบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย
<laughs>
บ่เดี๋ยวคุยเอกเอาตัวสั่นดีกว่า
เดี๋ยวเอาห้องติดรอตรงนี้ก่อน
แม่นหรอ
เอาลงใต้ห้องล่าง
มาดูกันนะคะว่าจะเป็นยังไง
เรื่องของมาตัวนี้ไปตัดเข้าเนาะ โอ้มันงัดใหม่มันถูกขึ้นเลย เออ ผมคุยท่านมันบอก นอกสามในสองเวลาตัดนี่ตัดไง
ใส่ไม้แล้วก็เอาถุงใส่นะคะเอาถุง
วันนี้แม่น่าเจ้า
ติดกับใบแท็กไว้เกี่ยวใบแท็กไว้นะคะ
เอาสอดคือกันบ่ได้ เป็นไหน เอาหมอนวางมาเอานี่เอาหมอนตัวมีดนี่ไปใส่ทางพุ่น ตัวนี้ ตัวนี้เอาออกนะต้องยกออกกัน เอายกออกกัน นี่ เนี่ยนะก็เดี๋ยวเหยียบยันไม่ซอยให้มันเขาใหม่ก่อน แม่น ไป
เปลี่ยนมุม
ไม่ต้องขึ้นแล้วก็เบิ่งลงปุ๋ยข้างหน้ามันด้วยว่ามันจังได
เปลี่ยนมุมให้ดูนะคะ
แม่มันน้ำยาตรงปุ๋ยมันขาดก่อน ยัง
ไม่ค่อยสู้ว่าฟังไหนมันมัก
เดี๋ยวเอาถุงปุ๋ยออก
มันบ่ขาด
บ่ฟังทั้งหมดมัน
ขาดบ่สิ
ไอ้ ตัดตัวหน้าบ่ะมันดึงรถลงขึ้น
ตัวหน้าบังเบิ่งทางผู้อีกกันเด้อ
มันถ้าน้องบ่ปาดหรอมันดึงรถ
แม่นมันดึงหน้าพุดลงเลยเหรอ
ขาดแล้ว
ขาดเบิดบ่
ขาดแล้ว
ตัวหลังยังไหมเนาะ
ตัวหลังยัง
เอาไม้หน่อยห้องอีกบ่สิ
เดี๋ยว
ไม่จริงบ่ได้
โอ้ โอ้ ได้
ก็บ่ลำบากปานใดเนาะครับ
เอาไปเบียร์
จ่อกดกูจ่อกด
นี่มันใหม่ตัวนี้มันดึงลงมาเลยลง
ถอยๆลง
เป็นห้องปาดแล้วมันบ่
แล้วก็ใส่ไม้ต้องแบ่งครึ่งนำแม่นบ่ใส่จังซั่นเดี๋ยวมันหนีบเข้าไปแทงนี่จังไปทาง แบ่งครึ่งกันนำเวลาใส่ไม้เอาแต่ต้องเอาเข้าอีกจักหน่อย
เดี๋ยวต้อง
เด้อ ต้องไปเอาใหม่มา โอ้ขึ้นแค่เดียวไปสู้
ไม่ขึ้นนะคะ
ว่างเหมือนกัน มัน
ใส่ไม้รอบที่ 4 นะคะ
เบิ่งเป็นแต่ขึ้นแต่ก็บ่ขึ้น รถมันหนัก มีเขาอยู่แค่สอบปุ๋ยเดียวนั่น
ก็สิแม่นตัวกำลังลงมา
เอา
พู้นน่ะพี่น้องเอ้ย ไม้สีละงางเต็มอยู่ ไม้บักอย่างหลายท่อนเลย
ระวัง นี่นะ ปาดบ่ ทับส่วนหนึ่งได้หรือมั้ง ก็แต่เป็นที่นะ เออ เดี๋ยวตัวนี้ทับ
ซั่วสิขึ้นพี่น้องเอ้ย เอาจนว่ายาว เอาจนว่าวิน คันรอบนี้บ่ขึ้นก็คือว่าบ่มีไม้ล่ะค่ะ มีแต่สิเอิ้นป๋าเหลาล่ะเด้อมาดึง ว้าย ป๋าเหลาก็สิว่ากูบ่ดึงเด้อ กูข้ามไปพุ้น ข้ามฝายไปแล้วนะคะ ป๋าเหลาไปกินงานทางสุรินทร์หรือเปล่ามื้อนี้ มื้อใดเกี่ยวข้างกันกับปู่ข่อยเนาะพี่น้อง รถบ่จมบ่เสียเนาะ มื้อใดออกงานผู้เดียวนี่เรียบร้อย บ่เสียก็จม
ยังหวัง
เอาบุก มีอยู่เต็มไหม
<laughs> ยกแต่ไม้จนจ่อยหมดแล้วนะคะ ลูกน้องว่า
ลองเอาขึ้นแล้วกูตาย
อ้าย คูโบต้าข่อยมาแล้วพี่น้อง พุ้นน่ะ <laughs> น้องมาซอยชีวิต มาดูค่ะ อีกสักรอบดูสิ อีกสักฮึด
เฮ้ย ตัดว่ะ เครื่องเลยว่ะ
รถ เป็นแห้งยางเลย
เอาเลย เอาเลย พอก่อน ถุงปุ๋ย ถุงปุ๋ย
เออลองไหลเด้อ ว่าแล้วมีใหม่อันนึงยังวะ แต่รถมันขึ้นแล้ว
มันมีไม้อีกนะคะ ระวังเด้ออ้าย เหมือนมันมีไม้ตัวดึงที่ดึตัวหนึ่งที่ว่าใส่ก่อนอะมันดึงไง
มันทางใหม่เราต้องจำใหม่ เวลาเขาวิ่งเขาต้องจำใหม่เลยว่าตัวใด
ลืมไงไม้ที่ใส่ไปก่อนแล้วมัน
ไม่ตัวนี้ตัวมันหัก
ดึงลงอะ
คือว่าเขาจะได้หูไหมเพราะว่าเรื่องที่เขาดันอย่างเดียวเนี่ย เป็นไม่ได้ขึ้นมาเที่ยวใหม่ใส่ของ
เดี๋ยวเอาไม้มา
ตัวมันเหยียบไม่ง่ายอยู่ขันว่าขันมันบ่มืนขาดละแค่ละ
มารองอีกนะคะ เดี๋ยวยังไงขอจบคลิปไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เพราะคลิปนี้ยาวมาก มารับชมต่อคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ